สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีนนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีมีน เรามาดูไพ่กันนะ วันนี้ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง มีอะไรต้องวางแผนไหม มีอะไรต้องระมัดระวังไหม ใบแรกเป็นสองถ้วย สองถ้วย10ดาบ สองถ้วย10ดาบนี่คือ เรื่อง เขาเรียกว่าจบความสัมพันธ์ได้ไหม10ดาบ คนที่คุยด้วยจบความสัมพันธ์10ดาบ ในกรณีที่ราศีมีนคุณไปดิวงานไปคุยงานไปคุยอะไรกับใครไว้เนี่ย มันมีผลเป็น10ดาบภาคขยายเป็น10ดาบคือมัน จบเรื่องที่คุย จบเรื่องที่ดิวจบเรื่องที่ค้างคาใจ มันเป็นการบอกลาบอกจากบอกเลิกอะนะถ้าการคุยครั้งนี้มันเป็นการคุยแบบครั้งสุดท้าย โหยไม่อยากดึงไปเศร้าเลยนะไม่อยากดึงไปดราม่า แต่การคุยการคุยการเจรจาต่อรองสองถ้วยนะ การพูดคุย มันมีเรื่องอันที่ต้องจบ เหตุมาจากอะไร ไม่มีตังค์ไม่มีเงิน จบ การคุยครั้งนี้จบนัดไว้ในปะนัดไว้ จบลงเพราะว่าอะไร5เหรียญไม่มีตังค์ ไปไม่ได้ คุณต้องไปหาเงินหมุน <laughs> ไปหาเงินต้องไปทำงานหาเงินเพราะฉะนั้น ราศีมีน แหม แต่คุณก็อาจจะมองไปเรื่องงานก็ได้นะ คือความการที่ คนคุยอยู่ต้องจากลาไปเพราะว่าคุณไม่มีเงิน คุณต้องกลับไปหาเงินมาใหม่ <laughs> เงินไม่พอเงินไม่พอ ถ้าคุณอยากจะคุยกับใคร มันต้องใช้เงินนะ จะต่อรองจะไปซื้อขายอะไรมันต้องมีเงิน เงินไม่พอซื้อ ได้ไหม4ใบนี้เรามองเป็นอย่างนี้ได้ไหมนักเรียนนักศึกษา สองถ้วย10ดาบอ่ะมันเป็นการที่เราสองถ้วยนี่คือการพูดคุยใช่ไหมการพูดคุยเจรจาแต่มันตกลงด้วย10ดาบอ่ะก็แสดงว่ามันต้องจบปะ มันมีไปทางที่ดีได้ไหม หรือเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะ หรือการคุยที่มันมีอุปสรรคต่างๆมันได้จบลงไหม แต่มันเป็น5เหรียญนะ5เหรียญมันบอกแล้วว่าเงินมันน้อยเงินไม่พอเข้าไม่ถึงโอกาส วิธีการแก้ก็คือต้องมาหาเงินเพิ่ม2เหรียญ ต้องกลับมาทำงานหาเงิน ทีนี้เรามาดูภาคขยาย ถ้าเราไปต่อไม่ได้เราต้องมาดูภาคขยายแล้วแหละว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง2ถ้วยนี่คืออะไรเรามาดูขยาย2ถ้วยนะนักเรียนนักศึกษานะ2ถ้วย ในกรณีถ้าคุณไปขึ้นศาลได้ไหม ขึ้นศาลแพ้คดีแน่นอนใช่ไหมแพ้ไหม ในกรณีขอดูอีก1ใบ โอ้โหมันเหมือนแพ้คดีเลยว่ะ เงินน้อย ในกรณีที่คุณกับคู่กรณีไปขึ้นศาล งานนี้อาจจะแพ้ได้นะ10ดาบ เพราะว่าถูกตัดสินให้ผิดถูกตัดสินว่า จบอะ ขอก็ดูขยายหน่อย2ถ้วยถ้า มันเหมือนแบบว่าต้องไปเคลียร์มีเรื่องต้องมาคุยต้องไปเคลียร์นะจัดติก โอเคแหละตัวคุณอะราศีมีนอาจจะต้องมีการเคลียร์ปัญหาต่างๆตัดสินใจเคลียร์ พูดคุย ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ มันอาจจะเป็นไพ่ของการขึ้นศาล มีคดีความ ต่อรองเจรจา อย่างเงี้ย2ถ้วยจัตติกเนี่ย แต่มันต้องคุยภายใต้กฎหมายคุยภายใต้ความถูกต้องความชัดเจนก่อนการตัดสินใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมี10ดาบมาด้วยกับราชินีดาบโอ้โห มันต้องจบอะมันต้องจบ ถ้ามองนะมองแค่4ใบนี้นะ ถ้าในกรณีที่คุณขึ้นลงขึ้นศาล คดีความจบ ได้ไหม นักเรียนนักศึกษานะราศีมีนเกณฑ์ คดีความต่างๆที่เคยยืดเยื้อมานานถึงอันจบลงถึงเวลาแล้วที่จบลง ได้ไหม ถ้าคุณไปขอหย่าคุณก็ได้หย่า ถ้าคุณอยากจะจบเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันได้จบไง เรื่องเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาเรื่องที่เคยมีเรื่องบาดหมางเรื่องอะไรกันแล้วแต่ จะไปเซ็นใบหย่าก็ได้เซ็นใบหย่า หรือมีปัญหากับลูกค้า มีปัญหากับใครก็แล้วแต่ ในกรณีนี้ คุณจะถูกตัดสิน หรือคดีความถูกตัดสินจบแล้วหมดอายุความ จบสิ้นซึ่งปัญหา จบสิ้นซึ่งปัญหา ในการจบครั้งนี้ มันก็มีการ ก็ต้องกลับมาเริ่มต้นหาเงินใหม่เพราะว่าหมดเงินไปเยอะ ได้ไหม มีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือบางครั้งจบลงเราอาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้เพราะเราเข้าไม่ถึงโอกาสเงินน้อย จำเป็นต้องแพ้คดี อย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่า เรื่องราวต่างๆที่คุณได้คุยไว้หรือ สัญญาที่ทำไว้มันได้จบลงแล้ว ต่อจากนี้ไปคุณก็ต้องมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หาเงิน ราชาถ้วย ชีวิตหลังต่อจากนี้ จะสุขสบายขึ้นแล้วจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ จะเริ่มดีขึ้นจะได้มีเวลามาทำมาหากินแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปเสียเวลา ถึงเวลาที่จะได้เวลากลับมาทำมาหากินเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราพยากรณ์ได้ว่าราศีมีน เรื่องราวต่างๆเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีความหรือคู่ขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่ มันกำลังจบลง มันกำลังจบลงและเริ่มต้นเวลาใหม่ของการ ทำมาหากินหาเงินหาทองได้เวลามาหาเงินหาทองแล้ว อุปสรรคปัญหามันหมดแล้วมันเคลียร์ แล้วมันเคลียร์มันไม่มีอะไรแล้วเรื่องบาดหมางค้างคาใจคู่กรณีอะไรต่ออะไรมันไม่มีมันจบเรื่องราศีมีน กลับถึงเวลามาตั้งตัวใหม่มาสร้างตัวใหม่ มาหาเงินมาทำมาหากินนะ ไพ่สรุปมาเป็นราชินีเหรียญ นั่นแหละมาดูเรื่องเงินดีกว่าเรามาเริ่มคุยกันเรื่องเงินดีกว่า ราศีมีนได้เวลาแล้วได้เวลาที่จะมาหารายได้ ถึงเวลาที่จะมาหาเงินหาทองหาความมั่งคั่งหาความสุขให้กับตัวเอง นะครับโอเคราศีมีน ไม่น่ายากนะวันนี้นะก็คืออาจจะปัญหาเก่าจบลง10ดาบราชินีดาบตัดสินแล้วว่ามันจบลงแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้น ไปหาเงินหาทองสร้างรายได้สร้างความสุขให้กับตัวเอง นะครับ เห็นไหมมันดูง่ายไปไหมราศีมีน แต่มันก็ประมาณนี้เนื้อเรื่องประมาณนี้นะจบเรื่องราวแย่ๆจบเรื่องราวที่มัน ไม่ค่อยโอเค นะแล้วก็ถึงเวลาที่จะมาสั่งเนื้อสั่งตัวราชินีเหรียญแสดงว่ามันก็มี เรื่องของความสุขมีเรื่องของรายได้มีเรื่องของความกังวลใจในเรื่องรายได้บ้าง แต่มันก็อยู่กับเงินเงินทองทอง อยู่กับเงินเงินทองทอง นะโอเคแหละ อาจจะมาทำงานใช้หนี้เข้าไป นะแต่มันมีความสุขใจเข้ามาแทนไง ก็ถึงเวลาตั้งหน้าตั้งตาทำเงินไปทำงานไปนะครับโอเค ราศีมีนไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วล่ะประมาณนี้เนาะนักเรียนนักศึกษานะ หมดแล้วเนี่ยความวุ่นวายอุปสรรคปัญหามันได้จบไปแล้ว10ดาบราชินีดาบ ปัญหา เราจะมองว่าปัญหาอุปสรรคมันได้จบไปแล้วมันได้เคลียร์ ได้สะสางได้สิ้นสุดลงไปแล้ว5เหรียญ7เหรียญ เรามาหาโอกาสทำเงินมาทำให้รายได้มันงอกเงยขึ้นดีกว่า โอกาสทางการเงินยังมีอยู่ยังพอมีให้หมุนเงินยังพอมีทำให้รู้สึกสะดวกใจสบายใจ นะราชาถ้วยมันไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนอะไรแล้ว นะ ราชินีเหรียญปิดท้ายเรามา สนใจในเรื่องการเงินการทองดีกว่า นะครับเข้าสู่ความมั่งคั่งเพราะว่า ฉากต่อไปของราชินีเหรียญคือราชาเหรียญเนี่ย ฉากต่อไปของชีวิตคุณนะราศีมีนนะจะพบเจอกับความมั่งคั่ง แน่นอน เพราะว่าปัญหาอุปสรรคอะไรต่ออะไรมันจบลงแล้ว ภายภาคหน้าในอนาคตจะพบเจอกับความมั่งคั่งแน่นอนคุณจะได้เอาเวลาสนใจมาทำงานมาหาเงินเลี้ยงชีพให้กับตัวเองนะครับถือว่าการเงิน ผมมองว่าการเงินนะค่อนข้างจะกราฟขึ้นไปค่อนข้างจะ เป็นกราฟขึ้นแล้วนะเป็นขาขึ้นของการเงิน นะครับผมโอเคจบแล้วนะครับชาวราศีมีนนะ โอเคเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนครับอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันไม่ดีมันได้จบลงไปแล้ว มันผ่านลงไปแล้วนะมันจบลงด้วยดีแล้ว ถึง คราวใหม่คราวนี้คราวต่อไป ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณและความมั่นคงทางการเงิน กราฟก็จะขึ้นสูงแล้วนะ ขอให้มีความสุขกับเงินที่หามาได้นะครับ จบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ